ต้นไม้ต้นหนึ่ง มันดึงมันจองลูกไว้ เป็นร่มโพร่มใส ให้ลูกได้อาศัยภัยเพิง ลูกดกแค่ไหน ก็เลี้ยงได้สบายคิดเบิ่ง บ่มีพ่อแม่ให้เพิงไผสิเบิ่งผู้ใด สิแยง แม่บ่อยู่นำพ่อก็บ่อยู่นำแล้ว สิได้แตกแถวแนวใดไปใส่กันโน โลกนี้อยู่ยากลำบากใจกายอย่าท้อ คำสอนของแม่ของพ่อยามคิดพ่อลูกยังจำได้ ยามใดลูกท้อ ก็ได้แต่ห่อเหี่ยวใจ คิดมาหัวใจสิวายยังบ่ได้แทนคุณอะไร คนอื่นแม่มี ยังดีเพิ่นก็ยิ้มได้ แต่เฮาน้ำตาตกใน ห้ามบ่ได้มันไหลออกมา สมมติมีพรสามข้อลูกขอยังแน่ เพิ่นมอบให้แม่ ให้แก่ลูกๆฟ้า ว่า บางคนขอรถขอบ้านเงินทองมีค่า แต่ลูกนั้นปรารถนาพ่อแม่ปืนมากลับคืนอยู่น้ำ ยามใดลูกท้อ ก็ได้แต่ห่อเหี่ยวใจ คิดมาน้ำตาสิไหล ยังบ่ได้แทนคุณอะไร คนอื่นแม่มี ยังดีเพิ่นก็ยิ้มได้ แต่เฮาน้ำตาตกใน ห้ามบ่ได้มันไหลออก มา สมมุติมีพรสามข้อลูกขอยังแม่ เพิ่นมอบให้แม่ ให้แก่ลูกๆเปล่า ว่า บางคนขอรถ ขอบ้านเงินทองมีค่า แต่ลูกนั้นปรารถนาพ่อแม่ฟื้นมากลับคืนอยู่น้ำ
หรือว่าอยู่ทางฝั่งไทย ตัวแม่คุณแม่นิ่มนวล สถานะเพิ่นเป็นเภสัชกรก็ว่าวิดีโอ ผู้แต่งเพลงอยู่ทางฝั่งไทยเด้อน้องปลาเด้อ
เลย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สาวแก้ว ได้มอบให้ทางน้องปลาลูกเอาได้น้องปลา โดยแล้วก็ มีเงินอยู่จำนวน 4,000 บาท
เลย
มาให้เนาะ
เลยขอขอบคุณทางแม่นิ่มนวลขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจหยังขอให้สำเร็จราบรื่นความเจ็บอย่าได้ความไข้สุมีขอให้มีสุขภาพได้มียาวสิ่งใดที่พ่อที่แม่ให้มาขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อ สาธุ
สาธุเนาะป้าพี่น้องเลย ทางน้องเพิ่นก็นั่งลงลูก ได้เงินจากแม่เพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะ
เลย
โดยที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทาง น้องลูกปลาเพิ่น ถือว่าเพิ่นมีบุญคุณต่อเฮา
เลย
ขณะที่ว่าเฮายังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเนาะที่ได้ดูโตนสงสารทางน้องลูกปลาเพราะว่า เห็นน้องลูกปลาเป็นกำพร้าพ่อแม่เพิ่นว่าคิดอยากช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันไปวันนี้แหละเพิ่นสิแต่งเพลงให้น้องลูกปลาฮ้องได้สิฮ้องอยู่บ่ลูก
ก็ ลองไปเบิ่งก่อนข้อยก็
เลย
ยังบ่ทันว่าสิทำได้หรือบ่
แบบเพิ่นสิแต่งให้น้องลูกปลานะบัดนี้นะ แต่สิมาให้น้องลูกปลาฮ้อง เนาะ
เลย
โดยถ้าว่าเพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามน้องลูกปลาอยู่ แต่เพิ่นสิมาแบบขบวนแห่งเด้
จั่งใดเด้เราข้อยก็บ่ได้แล้วเด้บ่รู้เด้
เพิ่นสิให้น้องลูกปลาฮ้องเพลงเด้ฝึกฝนฮ้องเพลงแล้วเพิ่นสิมา มาหาน้องลูกปลาเห็นตัวจริงๆเลยเพิ่นว่า แต่สิแต่งเพลงให้น้องลูกปลาก่อน
โดย
ฉันอาสาแก้วก็ เสียพ่อให้เพิ่นเนาะโดยก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณนำคุณแม่นิ่มนวล หลายๆเด้อเนาะที่ว่ามาอุปถัมภ์ค้ำสู้ช่วยเหลือทางน้องลูกปลาและก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้สะแก้วเป็นสะพานบุญในมื้อนี้เนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบเงินมากก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโชคให้อย่ามาพานม่านให้อย่ามาเบียดเด้อเนาะ เพิ่นให้น้องปลามาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ หน้าที่การงาน ทำธุรกิจใดๆก็ขอให้รุ่งเรือง โดยสาธุเด้อเนาะ